เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าของคุณพ่อของเพื่อนผมมาเล่าให้ฟังฮะสมมติว่าชื่อลุงแดงแล้วกันครับผมตัวลุงแดงเนี่ยสมัยย้อนไปสามสิบปีเนี่ยแกเป็นเหมือนว่าคนขับรถทัวร์มือสองที่กำลังเป็นเด็กฝึกหัดให้กับบริษัทแห่งหนึ่งโดยบริษัทแห่งนี้จะขับในระหว่างอำเภอที่คุณพ่ออยู่ฮะไปในตัวกรุงเทพคือทุกครั้งเนี่ยก็ไปกลับไปกลับตามปกติในช่วงเวลานั้นอ่ะเป็นช่วงฝึกงานของพ่อเพื่อนเนี่ยครับผมคือในช่วงเวลานั้นอ่ะก็คือได้ทำทั้งหน้าที่เบลบอยยกคงยกของช่วยลุงคนที่ขับรถในช่วงจังหวะนั้นนะฮะเป็นช่วงที่ฝึกงานเนี่ยแกบอกว่าในวันหนึ่งอ่ะแกเจอเหตุการณ์แปลกเหตุการณ์หนึ่งคือในช่วงเวลานั้นอ่ะคือรถทัวร์กลับมาจากกรุงเทพมันก็เป็นช่วงจังหวะที่ค่อยๆส่งผู้โดยสารตามที่ต่างๆที่ผู้โดยสารขอลงจนถึงจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วกันคือตอนนั้นอ่ะส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วตัวลุงแกเนี่ยมองเห็นว่าในตัวศาลาเนี่ยมันมีเหมือนว่ารถตุ๊กๆมันจอดอยู่รถตุ๊กๆเนี่ยมันเหมือนว่ามีคนสามคนนั่งกินอะไรกันอยู่เนี่ยฮะโดยที่ลุงก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เคาะยางล้อดูน้ำดูอะไรไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่รถออกแกก็ขับตามปกติในช่วงจังหวะนั้นน่ะพี่คนขับและก็ตัวคุณพ่อเนี่ยก็เห็นว่าไอ้รถตุ๊กๆคันนี้มันเหมือนมันขับตีคู่มาด้วยในลักษณะเหมือนคนเมาขับรถตอนนั้นน่ะคุยกันว่าพวกมันมาทำอะไรวะจนถึงก่อนจะถึงไฟแดงเนี่ยพ่อสังเกตได้ว่ารถตุ๊กๆอยู่ดีๆมันขับเร่งขึ้นมาแล้วก็ตัดหน้ารถทัวร์จนทำให้รถทัวร์ฉลับไปถึงข้างทาง เกิดอุบัติเหตุแต่ดีตรงที่ว่าคนขับอ่ะแกมีสติแกก็เลยพยุงรถให้จอดลงได้ในช่วงจังหวะนั้นคนก็แบบในตัวรถก็เหมือนเหมือนโวยวายกันว่าว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นคนขับรถอ่ะกล้าบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมก็เลยคุยกับคุณพ่อเนี่ยว่ากูจะตามไปเอาเรื่อง แล้วก็เลยขับเลี้ยวรถตามรถตุ๊กๆนั้นไปฮะเข้าไปในซอยตอนนั้นก็คือเห็นแสงไฟรถตุ๊กๆมันก็ขับประมาณสักร้อยกว่าเมตรสักพักหนึ่งฮะไอ้รถตุ๊กๆคันนี้อยู่ดีมันก็เลี้ยวเข้าไปที่ไหนสักแห่งอ่ะพอขับตามไปเรื่อยๆก็รู้ว่าไอ้รถตุ๊กๆคันนี้มันขับเข้าไปในวัดพอจอดลงไปที่วัดแกก็เดินลงไปแล้วก็พร้อมโวยวายว่าไอ้รถตุ๊กๆเนี่ยมันไปไหนวะพร้อมกับเหล็กที่แกถือลงไปด้วยตอนนั้นพ่อเพื่อนฮะได้แต่ห้ามว่าอย่าเลยพี่อย่าเลยพี่อย่าไปทำอย่างนั้นเลยเดี๋ยวผู้โดยสารจะตกใจพอโวยวายไปได้สักระยะหนึ่งมีพระรูปหนึ่งเดินออกมาน่าจะเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ฮะก็เดินมาถามว่ามีอะไรกันโยมทั้งตัวพ่อแล้วก็พี่คนที่ขับรถเนี่ยก็เลยบอกว่าเมื่อกี้มันมีรถตุ๊กๆคันหนึ่งตัดหน้ารถผมเกิดอุบัติเหตุอ่ะดีนะที่ผมมีสติแล้วตั้งสติได้อ่ะเจ้าอาวาสคนนี้พอได้ยินเรื่องเล่าเนี่ยฮะที่คุณลุงเขาเล่าให้ฟังเนี่ยแกก็พูดขึ้นมาว่าเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวรนะโยมเหมือนคุณลุงแกไม่ยอมแกจะเอาเรื่องให้ได้เหมือนพระรูปนี้ก็อ่ะถ้าอยากจะเจอพวกเขาอ่ะเดี๋ยวอาตมาจะพาไปทั้งสองคนก็เดินตามพระรูปนี้เข้าไปในศาลาตรงในวัดเนี่ยครับผมสิ่งที่ลุงกับคุณพ่อเจอเนี่ยมันเหมือนมีรถตุ๊กๆคันหนึ่งอ่ะจำได้ว่าทะเบียนรถเนี่ยไอ้คันนี้แหละที่มันตัดหน้าเมื่อกี้แต่ในลักษณะของรถตุ๊กๆคันนี้มันเหมือนรถที่เกิดอุบัติเหตุคือล้อรถเบี้ยว แล้วก็ลักษณะคือบิดเบี้ยวทั้งสองคนตกใจฮะไอสิ่งที่สองคนเจอพระรูปนี้ก็เลยพาเดินเข้าไปในศาลาด้วยความที่ยังไม่เปิดไฟพอเปิดไฟขึ้นมาเท่านั้นละฮะสิ่งที่เจอคือโลงศพ สามโลงที่ตั้งอยู่ในศาลาพร้อมกับพระอาจารย์ท่านพูดว่าน่าจะเป็นสามคนนี้แหละที่โยมเจอไม่ใช่แค่โยมที่เจอมันมีคนก่อนหน้านี้ที่เจอเพราะว่าสามคนเนี้ยมันขับรถตุ๊กๆแล้วมันเมาแล้วขับไปเหมือนประสานงากับสิบล้อพอได้ยินเรื่องจากพระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะตัวคุณลุงฮะที่เป็นคนขับพอได้ยินเรื่องนี้แทบเข่าทรุดเลยฮะพ่อก็เลยบอกว่าแกก็เลยรับหน้าที่ขับรถกลับไปในอำเภอที่บ้านของแกพอถึงบ้านนะฮะทั้งสองคนก็มาคุยกันว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันคืออะไรอาจจะเป็นสัมภเวสีมาขอส่วนบุญก็ได้ทั้งสองคนก็เหมือนไปทำบุญให้กับสัมภเวสีหรือว่าวิญญาณทั้งสามดวงเนี่ยฮะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยเจอดวงวิญญาณดวงนั้นอีกแล้วก็เรื่องทั้งหมดของคุณพ่อฮะก็จะมีประมาณนี้ครับผม